สวัสดีครับ เอาคุณครูทักทาย
เหลือกี่รายนะครับอ่ายี่สิบครับคุณกุ้ง
เอาทักทายกันได้นะผมทักทาย
ทองสวีนะครับ
ทักทายทักทายครับผมทักทายกำลังใจ
อ่าอ่านผิดขออภัยนะลงไปสำรวจเลยกำลังจะลงไปไหมฮะกำลังจะลงไปสำรวจตอนนี้
ทั้งสองร้อยคนอย่าลืมแชร์ด้วยนะช่วยแชร์หน่อยแชร์ได้แชร์นะครับ
สาธุขอให้เจอครบทุกอ่าหมดทุกคน
ใครที่ดูแล้วมีตำนานแผ่นดินไหวหรือเปล่า
ทุกร่างนะครับคือรักนะครับ รอดูฮะ
เจ้าที่ไว้
ตอนนี้ยืนตรงหน้าโพรงนะ
ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เจอนะตรงนี้ยังไม่เจอนะ ตรงนี้น่าจะน่าจะเป็นตัว ครบหรือเปล่ายังครับผมยังไม่เจอครับผม ยังไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้เขา ทำอะไรกันยังเจอหรือเปล่า โอ้ โอ้ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดเนี่ยตัวยี่สิบเจ็ด ไม่รู้ว่าเจอแล้ว ยังครับผมตอนนี้ยังไม่พบเลยพี่ยังไม่เจอแล้วเจอหมด ขอทักทายครับผมทักทายเลยตอนนี้ยังไม่เจอครับทักทาย ยัง
เจ้าที่กำลังเดินไปหาแมคโครนะครับ เบอร์สี่สิบเอ็ดนะฮะ คุณละไมสวัสดีครับคุณละไม
แปลกนะเมื่อวาน
เอาตอนนี้แมคโครเบอร์สามแปดเข้าไปร่วมแล้วฮะ
ที่ ที่โทรผมเมื่อวานยังไม่ไม่เจอด้วยนะ
มีเบอร์ สี่สิบเบอร์สี่สิบเอ็ดแล้วก็เบอร์สามแปดนะครับเข้าไปหาแล้ว ในโซน A ครับ ซ้ายมือนะ
ยี่สิบเลยต้องบอก อ่าเอ๊ะ ยี่สิบเคสคือ อะไรนะ
เรามาดูว่าเขาจะทำอะไร
อ๋อ นี่นะ ในกระดานในกระดาน ยังไม่รวมยังไม่รวม เพราะว่าสิบสี่เคสนี่เราเข้าไปเทสอยู่ สิบสี่เคสเข้าไป ไปพิสูจน์กันอยู่ เปิดกระดานสอบสวนใช่ไหม สิบสี่ยี่สิบสี่เคสเราไปพิสูจน์กันอยู่ จาก ภาพของเรื่อง เป็นการที่ สี่ของที่เจอ รอเรียนก่อนนะครับ นี่เอาโอเคหรือเปล่าโอเค โอเค ทั้งหมดกี่เคสครับยี่สิบพี่
เอาตรงหน้าโพรงครับ
เราค้นหายี่สิบรายพี่
โซน A ครับมีอะไรครับเจ้าที่ยืนดู
เราค้นหาแล้วผม
ตอนนี้แมคโครเบอร์สี่สิบสองลงมา
ยี่สิบเหมือนกัน
สำรวจแล้วนะครับ มีเบอร์สี่สิบสองเบอร์สามแปดแล้วก็เบอร์สี่สิบในตรงนี้
ค้นหายี่สิบเลยนะพี่ต้น
เขาจะดูอะไรกันนะครับมาดูกันฮะ
เป็นเคสจากพี่ เป็นเคสจากพี่ ทั้งหมดนะ เจ็ดสิบสี่ เอาเดียวพี่ สวัสดีครับ โอเคพี่
อ่าดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายทักทายพี่
ส่วนเบอร์
ว่า
สี่หนึ่งคอยาวกำลัง
เจอยี่สิบพี่ ขอค้นหายี่สิบ
เอามือจกลงไปในโพรงด้านโน้นนะฮะ เบอร์สี่สองเบอร์สามแปดเบอร์สี่สิบเอ็ด เบอร์สี่สิบนะฮะ อ่าอยู่กับทีมใส่หมวกสีขาวอ้าวกำลังทำอะไรครับตอนนี้ เอามือยกขึ้นนะครับตอนนี้ ยกขึ้นแล้วฮะแล้วก็หันซ้ายนิดนึงฮะ แล้วก็หันขวาครับ
ทักทายนะทักทายได้นะ
แล้วก็เดินหน้าครับ
ทักทายพี่ทุกคนนะครับทักทายนะ
ตอนนี้เบอร์สามแปดเข้าไปแล้วฮะ
ครับพี่สตอรี่ครับพี่สตอรี่ พี่ พี่ไม่มี ครับ ครับผมทักทายครับผม สั่งเรียบร้อยแล้วจ้าหมูกรอบ เอ่อเจอสิบสี่เคสครับผมว่าต้นสิบสี่นะพี่นะตอนนี้ยังยังไม่มีสักเคสเลยนะพี่ ตอนนี้คือ เล่นกันเต็มที่เลยนะผมเกือบยี่สิบยี่สิบกว่าคันเลย นี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมทักทายครับพี่ นี่นะครับอันนี้คือ แมคโครอย่างเดียวนะพี่นะเกือบยี่สิบกว่าคัน เอาฝากแป๊บนึงนะครับ นะ ผมฝากแป๊บนึง
อ๋อครับผมนะ เอาตอนนี้นะครับดูดีว่าเขาจะทำอะไรกันครับ เอา
คือ โอเค ครับผมได้ได้ได้ครับผมเดี๋ยวเก็บให้นะครับพี่ ถ้าเจอนะครับผม
อยู่หน้าปากโพรงนะครับโซน
ถ้าเจอเด็กช้างครับพี่
เอ
จะพยายามพยายามพี่
ทางบันไดลงชั้นใต้ดิน
ผมช้างอยู่
เจ้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อยู่ทุกคืนนะครับวันนี้ งานสามทุ่มนะวันนี้
เบอร์สิบเอ็ดขุดเต็มที่ครับตอนนี้ด้านขวามือ คอยาวๆ ขุดลงไปครับขุดลงไปแล้วฮะ ขุดไม่ยั้งครับตอนนี้โอ้โหแรงมาก ยกถังแก๊สลงมาค่ะนะคุณเล็กครับผม รถไปยกถังแก๊สเด็กลงมาครับผม หิ้วมาแล้วถังแก๊สคุณพอพันธ์คุณเกษตรกรนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ หิ้วถังแก๊สลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เบอร์ สี่สิบสองกำลังขุดนะครับ อ่ะเบอร์สี่สิบ ตรงโพรงนะทำอะไรอยู่นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการทำงานของทีมกู้ภัยครับ คุณหนูราเจอร่างหรือยังครับยังครับผม ยังไม่เจอฮะ อ่ะดูเจ้าที่กำลังทำอะไรกันครับ